หนูกินมือเว้นมือได้ ของหวานแม่เยอะเลยนะในมือน่ะ แต่ก็ต้องหยุดนิดนึงนะแม่เนาะสุขภาพเรา
แม่จ๋าจับเก้าใบจ้ะแม่
ก้าวไปนะจ๊ะแม่จ๋า สอง สามสี่ห้า เท่าไหร่แล้วนั่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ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 าเปิดไพ่เขาไปอีกเอา เลิศที่สุดนะแม่เนาะ อายุเท่าไหร่แล้วแม่ปีนี้ ห้าสิบหกจะเข้าห้าสิบหกแล้ว อ่ามามามา สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์อุ๋ยคะ
แม่ สุขภาพแม่อาจารย์จะบอกว่าแม่ผ่านความอันตราย มาแล้วนะคะแม่ผ่านความเป็นความตายความอันตรายของแม่มาแล้วต่อไปอ่ะอาจารย์แค่ระวังในเรื่องของ พวกเส้นไม่ดีนะแม่
เออจริง
จริงไหมแม่
ขาปวด
เส้นไม่ดีเลยแม่จ๋า
ไม่ไม่ดีจริงจ้ะ เพราะว่าเคยไปล้มมาแล้วก็
ค่ะ
เคยเคยไปล้มแล้วก็กระดูกมันแตกข้างขวา
ค่ะ
แล้วไปหาหมอหมอเขาก็บอกว่ามันกระดูกมันฝ่อแล้ว เวลาเดินเดินมันก็ล้มตกกระไดไปเลย
แล้วเวลาแม่มาแม่มายังไงเนี่ยมาคนเดียวเหรอ
อ๋อก็นั่งรถเมล์มาสิ
เออหนูก็หนูก็ไม่น่าจะ
ขากลับ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมว่า
ถามนะแม่เนาะเออว่าแม่จะมาทำไมอะเนาะ
อ๋อ ไม่ขากลับว่าจะ
ก็นั่งรถเมล์มาสิ
นี่ขากลับว่าว่าจะหาคนส่งเคราะห์ค่าแท็กซี่หน่อยแถวๆเนี้ย
มันก็ไม่ไหว
แม่จ๋าแม่อาจารย์อยากให้แม่
ฮะจ๊ะ
ตอนเนี้ยสิ่งที่แม่ทำได้นะ ในเรื่องของการแก้เคล็ดของตัวเองอะแม่ อันเนี้ยแล้วแต่แม่นะ แม่ซื้อไม้เท้าแบบเนี้ย ถวายวัด หรือถวายโรงพยาบาลไม่ต้องซื้อเยอะนะแม่ แล้วแต่แม่เลย
แล้วแต่เราสะดวก
อาจารย์อยากให้แม่ซื้อไม้เท้าแบบเนี้ยค่ะ
ถวายวัดก็ได้
ถวายวัดหรือถวายพวกโรงพยาบาลที่มีพระ
โรงพยาบาลส่งที่มีพระแก่ๆแม่ที่เขาต้องใช้ไง
อะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องใช้อย่างเงี้ยแม่ทำจะแก้เคล็ดดวงของตัวเองได้
อืม อืม
ขาไม่ดีจริงๆ
ใช่แม่
เพราะว่าเส้นแม่มีปัญหาจริงๆแล้วก็แม่จ๋าระวังการผ่าตัดนิดนึงนะ
เพราะอยากมาไง เออก็นั่นน่ะสิ
หมอบอกไหมแม่
เพราะว่าก็ยังไม่บอกแต่เขาบอกว่าเข่าอ่ะถ้าผ่ามัน หายกับเดินได้กับไม่ได้
เหมือนเราบอกรายการแฉเหมือนกันนะคุยกันไปเรื่อยๆนะ
เออ
อ่ะนั่นแหละค่ะแม่แม่ทำนะเพราะว่ามันมีมีมีใบผ่าตัดขึ้นมานะจ๊ะ
โอเค แต่โดยรวมก็โอเคแม่แม่แค่ทำตรงที่แก้เคล็ดนิดหน่อย
ใช่จ้ะ
นะแล้วก็ต้องมาระวังนะแม่นะ
จ้ะ
เพิ่มเติมอะไรไหมจ๊ะแม่
แม่
ไม่จ้ะ มาดูคนสวยก็พอใจแล้ว
เอ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณนะคะแม่อันนี้คือพิเศษให้แม่เลยเพราะว่าแม่ซื้อของเยอะมากแล้วก็
อสุขภาพแข็งแรงนะคะแม่ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ พิเศษให้แม่เขาเนาะ
แม่ขาไม่ดีก็อุตส่าห์นั่งรถเมล์มาเนาะค่ะ
เออ น่ารักน่ารักมาแฉแฟร์นะแม่เนาะขอบคุณแม่มากๆค่ะ
ค่ะ แม่ซื้อของกินครบยังคะเนี่ยซื้อของกินครบยัง
ซื้อของตัวเองอย่างเดียวของลูกไม่มีเลย
ขอบคุณแม่มากๆนะคะ
เนี่ยขอบคุณแม่มากๆนะจ๊ะขอบคุณจ้าทีมงานมารับคุณแม่หน่อย ขอบคุณแม่นะจ๊ะขอบคุณแม่จ้า อ่าคุณแม่เห็นไหมแม่มาทุกวันเลยเหรอเนี่ย แม่ก็มาทุกวันอยู่นะเธอ